คุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่อยากให้ลูกเกิดมาฉลาดให้ทำตามนี้ค่ะ หนึ่ง เลือกทานอาหารที่มีโอเมก้าสามค่ะ คุณแม่ที่ท้องอยู่ควรทานอาหารที่มีความหลากหลาย โดยเลือกทานอาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้าสามค่ะ ซึ่งพบอยู่ในปลา น้ำมันตับปลา ผักโขม ไข่ปลา ถั่ววอลนัท เพราะโอเมก้าสามกระตุ้นสมองทารกให้สมบูรณ์ เสริมสร้างความฉลาดให้ลูกค่ะ สอง ออกกำลังกายค่ะ เพราะผลวิจัยยืนยันแล้วว่าการออกกำลังกายจะช่วยกระตุ้นให้เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาค่ะ สาม พูดคุยกับลูกในท้องบ่อยๆ ค่ะ เพราะการสื่อสารระหว่างแม่กับลูกจะช่วยกระตุ้นเสริมสร้างความผูกพัน และช่วยพัฒนา อี คิว ให้ลูกค่ะ สี่ คุณแม่ต้องกินกรดโฟลิกค่ะ คนท้องหรือคนต้องการวางแผนจะมีลูกต้องกินกรดโฟลิกค่ะ เพราะจะช่วยป้องกันความผิดปกติของระบบประสาทในทารก และโฟลิกจะช่วยสร้างเซลล์สมองด้วยค่ะ ห้า สมองพัฒนาเต็มที่ตอนอายุครรภ์ สี่สิบ สัปดาห์ ทางที่ดีควรเลือกการคลอดธรรมชาติหรือผ่าคลอดในเวลาที่เหมาะสมค่ะ หก ร้องเพลงที่ชอบให้ลูกฟังหรืออาจจะเป็นเพลงกล่อมเด็กก็ได้